ครับการทำโบมาลัยชำร่วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ หยิบริบบิ้นนะครับเส้นยาวขึ้นมาก่อนนะครับ ทำการแบ่งนะครับแบ่งคร่าวๆนะครับเป็น3ส่วนนะครับเป็น3ส่วน เท่าๆกันนะครับ จากนั้นนะครับเรา จับนะครับจับชายที่เราแบ่งไว้นะครับ อันนี้คือตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับจับ ไขว้กันอย่างนี้นะครับ จับไขว้กันอย่างนี้ ทำเป็นบ่วงตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ กดตรงกลางลงนะครับ ให้อยู่เสมอกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็จับพลิกนะครับ ให้ตรงส่วนที่เป็น หูโบนะครับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วเราก็ จับฝั่งขวานะครับไขว้ลงมานะครับไขว้มาทางฝั่งซ้าย และจับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไขว้ไปทางฝั่งขวา ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ ใช้ เข็มนะครับ เย็บทะลุขึ้นมานะครับ เหลือชายตรงนี้ไว้สักเล็กน้อยนะครับประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จับพันเลยนะครับ 2-3 รอบนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ ดึงนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ โบแล้วก็ตรงกลางก็จะรัดแน่นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดนะครับพลิกกลับหลัง แล้วก็มัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายออกนะครับ ในส่วนของหูโบนะครับเราก็วางทบกันนะครับ เหลือตรงส่วนชายนะครับ ไว้ประมาณ1เซนนะครับทบเข้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปวางทาบกับโบของเรานะครับ และใช้เข็มนะครับใส่ด้ายมาลัยไว้นะครับ นำมาเย็บ นะครับให้ติดกัน นะครับ เย็บย้ำสัก2รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตัด ได้นะครับแล้วก็ มัดผูกอีกสัก1ครั้งนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดส่วนของชายโบให้เรียบร้อยนะครับ นะครับถ้าเราได้เรานะครับเป็นคนละสีกับ ตัว โบนะครับเราหาด้ายสีทองไม่ได้นะครับ เราก็ ตกแต่งนะครับปิด รอยด้ายด้วยดอกกุหลาบที่ทำจาก ริบบิ้นนะครับให้เป็นดอกกุหลาบเล็กๆอย่างนี้นะครับปกปิดให้สวยงามก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการทำกุหลาบบิดจากริบบิ้นนะครับอันนี้นะครับฝั่งซ้ายที่อาจารย์ถืออยู่นะครับก็เป็นกุหลาบจากริบบิ้นสีทองนะครับฝั่งขวานะครับก็เป็นริบบิ้นผ้าต่วนนะครับอันนี้ ก็จะอันที่ทำเป็นตัวอย่างนะครับก็จะใช้ริบบิ้นผ้าต่วนนะครับจะได้เห็นได้ชัดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยแล้วกันนะครับ ครับขั้นตอนการทำกุหลาบจากริบบิ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับเรา พับนะครับพับริบบิ้นให้ทะแยงนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จับปลายด้านซ้ายนะครับค่อยๆม้วนเข้านะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะเหลือชาย สันทบตรงนี้นะครับเราก็ จับ พลิกกลับหลังนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนเข้านะครับ แล้วเราก็จับนะครับพลิกกลับหลัง นะครับแล้วก็ม้วนเข้าอีกนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มือฝั่งซ้ายนะครับต้องคอยประคองตรงส่วนฐานนี้ไว้นะครับ อย่าให้เลื่อนหลุดนะครับ แล้วเราก็จับปิดไปเรื่อยๆนะครับ จับปิดไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ขนาดดอกนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็รวบนะครับจับรวบริบบิ้นนะครับ ตรงส่วนของ คอดอกไว้นะครับแล้วก็ใช้ ด้ายนะครับ ใช้ด้ายมัดนะครับ พันสัก 4-5 รอบนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำเป็นบ่วงคล้องล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดอกกุหลาบ จากริบบิ้นนะครับ ก็อันที่ใส่ตกแต่งมาลัยชำร่วยนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันนะครับ แต่ว่า ทำเป็นดอกที่เล็กกว่านะครับผม ครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ใช้ปืนกาวนะครับ ยิงนะครับ ยิงกาวมาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ติดกุหลาบลงไปนะครับ เพื่อปิด รอยต่อของ ด้ายนะครับ รอยมัดนะครับ รอยมัดรอยต่อนะครับ